ครับ การรณรงค์วันนี้นะครับก็คือการรณรงค์ เพื่อให้เกิดความมั่นใจของผู้บริโภค ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ กำลังจะใกล้ปีใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นตรุษจีนเนี่ยเป็นช่วงที่การบริโภค ของพี่น้องประชาชนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้บริโภคว่า กรมปศุสัตว์นั้นเนี่ยเรา กำกับดูแลและก็มีความห่วงใย โดยเฉพาะสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพ เราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับที่ผ่านมานั้นมีการระบาดของหมูเถื่อน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มาก มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วเนี่ยยังกระทบต่อพี่น้องประชาชน ทั้งผู้บริโภคและก็ เกษตรกรผู้เลี้ยงด้วย ดังนั้นเนี่ย การรณรงค์ สัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเค เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดนะครับ ทั่วประเทศเนี่ยภายใต้สัญลักษณ์นี้เนี่ยให้เกิดความมั่นใจว่า มีการควบคุม มีการกำกับดูแล ตั้งแต่ระดับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า สินค้าทางด้านปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัวไข่ไก่ นะครับ เราผ่านการรับรองผ่านมาตรฐานในการกำกับดูแล ผ่านโรงเชือดที่ได้รับมาตรฐานของกรมปศุสัตว์ ออกไปสู่จำหน่ายแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าสามารถที่จะ ตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าแหล่งที่มาของสินค้านั้นเนี่ยมาจากแหล่งไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันว่าพี่น้องประชาชนได้บริโภคหมูที่ถูกต้อง เนื้อที่ถูกต้อง ไม่ใช่หมูเถื่อนไม่ใช่เนื้อเถื่อนแน่นอนครับ เราจะมีสัญลักษณ์ของปศุสัตว์โอเคให้นะครับ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยในการ สังเกตดูว่า ตลาดสดที่ได้มาตรฐานเนี่ย ผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะมี ใบกำกับของกรมปศุสัตว์ มีใบเคลื่อนย้ายมีแหล่งที่มาในแต่ละครั้งในการเคลื่อนย้ายเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีหลักฐานสามารถที่จะตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ สังเกตนะครับ แล้วทีนี้ในขณะนี้กรมปศุสัตว์เรามอบป้ายปศุสัตว์โอเคเนี่ยทั่วประเทศในขณะนี้ประมาณเกือบหมื่น 9,000 แห่งเกือบหมื่นแล้วนะครับ แล้วก็ขยายเพื่อให้การรับรองมาตรฐานเพื่อความปลอดภัย และก็กำกับดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัย ปลอดโรคปลอดภัยในการบริโภค เนื้อหมู เนื้อวัว และไข่ไก่ นะครับ รับรองว่าภายใต้สัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคนั้นไม่มีหมูเถื่อนไม่มีเนื้อเถื่อนครับ